Malai Farm Ch. ในวันนี้ขอเสนออูฐ อูฐเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีถิ่นกำเนิดในทะเลทรายและพื้นที่แห้งแล้ง มีความสามารถพิเศษในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ร้อนและแห้งได้ดี โดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์หลักได้แก่อูฐหนอกเดียว มีหนอกเพียงหนึ่งหนอกอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ มีความสามารถในการทนต่อความร้อนได้ดี และสามารถเดินทางไกลในทะเลทราย โดยไม่ต้องดื่มน้ำเป็นเวลาหลายวัน อูฐสองหนอกพบมากในเอเชียกลาง โดยเฉพาะมองโกเลียและจีน สามารถทนต่ออากาศหนาวได้ดี เพราะมีขนหนาและสามารถเก็บไขมันไว้ในหนอกเพื่อใช้เป็นพลังงานและน้ำในช่วงขาดแคลน หนอกของอูฐไม่ใช่ที่เก็บน้ำ แต่เป็นที่เก็บไขมัน ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานและน้ำเมื่อขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม แถมยังสามารถดื่มน้ำครั้งเดียวได้มากถึง หนึ่งร้อย ลิตร แล้วยังสามารถรักษาน้ำในร่างกายได้นาน อูฐจะมีขนตาที่ยาวปิดสนิทเพื่อป้องกันทรายเข้าตา และมีจมูกที่สามารถปิดได้เพื่อกันทราย อาหารของอูฐส่วนใหญ่ประกอบด้วยพืชที่ขึ้นในพื้นที่แห้งแล้ง ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการต่ำเมื่อเทียบกับพืชในพื้นที่อุดมสมบูรณ์ แต่ด้วยระบบย่อยอาหารที่พิเศษ อูฐสามารถย่อยและดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาหารหลักของอูฐได้แก่หญ้าแห้ง หญ้าคามิน พืชที่มีหนาม กระบองเพชร และพืชอวบน้ำ ซึ่งช่วยให้อูฐได้รับน้ำจากอาหารในช่วงที่ขาดแคลนน้ำดื่มได้ดี เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของอูฐวันนี้ หากเพื่อนๆสนใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ